สวัสดีค่ะ topsib หนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของหลายคน คงจะเป็นไอรอนแมนกันใช่ไหมคะ และยิ่งได้โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ดาราฮอลลีวูดตัวท็อปมาสวมบทบาท ก็ยิ่งดังระเบิด เขายังรวยระดับเศรษฐี มีมูลค่าทรัพย์สินในครอบครองกว่า เก้าพัน ล้านบาท แต่จะใช้เงินที่ได้ไปกับอะไรบ้างนั้น ไปส่องกันเลยค่ะ นอกจากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่สุดเท่ที่บินได้ในภาพยนตร์แล้ว ชีวิตจริงเขาก็เหาะบนถนน ด้วยเกราะเหล็ก ความเร็วสูงอย่างรถซุปเปอร์คาร์คู่ใจเหมือนกัน และคอลเลกชันรถที่ดาวนี้สะสมไว้นั้น มีตั้งแต่รถคลาสสิกหายาก ไปจนถึงรถหรูสุด unique ที่ผลิตเพียงไม่กี่คันบนโลก งั้นมาประเดิมกันที่เชฟโรเลตคอร์เวตปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนดีกว่า โดยเป็นรถสไตล์วินเทจสุดเท่สีดำที่บอกได้เลยว่าเฟี้ยวเงาะ นอกจากดีไซน์จะสะดุดตาแล้ว ราคายังโดนใจ ประมาณ สองจุดสาม ล้านบาท ไม่รวมภาษี ถึงจะไม่แพงอะไรมาก แต่ว่ากันว่าคันนี้เป็นลูกรักที่ดาวนี่ขับบ่อยที่สุดในคอลเลกชันเลย ต่อมาเป็น Ferrari California T สีน้ำเงินสดใส ตกแต่งด้วยไฟสีแดงจี๊ดจ๊าดกันบ้าง โดยเป็นรถเปิดประทุนสุดเท่ที่ไอรอนแมนของพวกเราไม่พลาดที่จะจับจองเป็นเจ้าของ ส่วนค่าตัวก็ไม่มากมาย แค่ราวๆ สี่จุดหนึ่งสอง ล้านบาท ไม่รวมภาษี แต่ที่สะดุดตาสาวกมาเวลสุดๆ เลยเห็นจะเป็น Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ สุดพิเศษที่ผลิตมาเป็นพิเศษ ราคาก็พุ่งทะยานฟ้ากันไปเลย ถึง สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท อย่าเพิ่งเป็นลมไปซะก่อนล่ะ ในโรงรถของเขาไม่หมดแค่นั้น เพราะยังมี Audi e-tron จี ที รถพลังงานไฟฟ้าสีดำสุดเฟี้ยว ที่เขาร่วมออกแบบมาพร้อมกับขุมพลัง ห้าร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท Bugatti Veyron Super Sport ราคาประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท Bentley Continental จี ที สีเขียวด้าราคา หก ล้านกว่าบาท Boss สามศูนย์สอง Mustang ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราคาประมาณ สี่ ล้านบาท และอื่นๆอีกหลายคัน ซึ่งรวมๆแล้วทั้งคอลเลกชันในโรงรถที่บ้านของดาวนี่ก็ปาไปแล้วหลายร้อยล้านบาท ถ้าจะมีเยอะจนจำไม่หวาดไม่ไหวขนาดนี้ ไม่รู้ว่าขับวันละคันจะวนให้ครบทั้งคอลเลกชันเลยหรือเปล่านะ มีรถหรูใช้แล้ว อุตส่าห์เป็นซุปตาร์ชื่อดังรวยปังกันทั้งที่ แค่หน้าตากับเสื้อผ้าราคาแพงอย่างเดียวได้ยังไง ใจ complete look กันสุดๆ ก็ต้องมีนาฬิกาค่ะ ซึ่งแต่ละชิ้นของดาวนี่นั้นบอกเลยว่าแพงและไม่ธรรมดามากๆ อย่างเช่น นาฬิกาจากแบรนด์ Jaeger-LeCoultre รุ่น M-Watch T Tourbillon จี เอ็ม ที ที่ดาวนี่สวมใส่เห็นกันอยู่บ่อยๆ ราคาประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาท และรุ่น Geophysic Universal Time ที่เห็นอยู่บนข้อมือของเขาในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา Civil War ราคาราวๆ สามแสนหกหมื่น บาท ซึ่งเรือนนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่สามารถดูเวลาได้ถึง ยี่สิบสี่ Time Zone พร้อมๆกันในทีเดียว นอกจากคอลเลกชันชื่อดังอย่าง Patek Philippe Nautilus Moonphase ราคาเรือนละเกือบล้านบาท Rolex Submariner Hulk หรือ Rolex ยักษ์เขียวในตำนาน จี เอ็ม ที Master to Ghost โดยดาวนี่ซื้อมาถึงสองเรือน เรือนหนึ่งใส่เอง อีกเรือนซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อน สนนราคารวมอยู่ที่เรือนละเจ็ดแสนกว่าบาท Omega Speedmaster ราคาหลักแสนบาท และแบรนด์อื่น ๆ ที่เป็นตัวท็อปอีกหลายเรือน แต่มีคนประเมินมูลค่านาฬิกาหรูทั้งหมดที่ดาวนี่สะสมไว้ว่า คาดน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว เห็นชอบสะสมรถหรูและนาฬิกาขนาดนี้ ใครจะไปรู้หรอว่าหนุ่มหล่อของพวกเราจะชอบไอเทมเท่ๆ อย่างรองเท้าผ้าใบแบรนด์ดังๆ ต่างๆ กับเขาด้วย ซึ่งราคาและความหายากของแต่ละคู่นั้น หาที่เปรียบไม่ได้เลย แต่มีสองคู่ที่ใส่บ่อย และแพงมากๆ จนตะลึงเลยก็คือ Givenchy Wedge Sneaker คู่ละประมาณ หกหมื่น บาท โดยมีส้นหนาถึง สอง นิ้วครึ่ง ช่วยเสริมบุคลิกภาพให้โดดเด่น ส่วนอีกคู่เห็นจะเป็นคริสเตียน ลูบูแตงหลุย สเตทพื้นสีขาวประดับด้วยคริสตัลสวารอฟสกี้รอบรองเท้า ซึ่งเขาก็ไม่พลาดใส่ตอนร่วมงาน People Choice Award ซึ่งราคาก็ชนกระเป๋าเบาหวิวถึงคู่ละ แปดหมื่น บาท เรียกว่ารองเท้าคู่เดียวเกือบดาวน์รถได้เลย นอกเหนือจากที่บอกมานั้นยังมีกุชชี่ มาร์คจาคอบ และแบรนด์อื่นๆ ไม่ต่ำกว่าพันคู่ นี่ยังไม่รวมรองเท้าหนังที่ใส่ออกงานเลยด้วยซ้ำ ว่าแต่เยอะขนาดนี้ไม่รู้ว่าปีหนึ่งจะใส่หมดทั้งคอลเลกชันไหมนะแต่ก็นะ คอลเลกชันต่างๆที่เขาชื่นชอบ ก็ว่าเด็ดจัดประหลัดบอกแล้วนะ ที่พักอย่างบ้านก็อลังการดาวล้านดวงไม่แพ้กัน อย่างเช่นหลังแรกที่เขาอาศัยอยู่ปัจจุบันในแฮมสตัน เป็นบ้านกังหันลมจากศตวรรษที่ สิบเก้า ตอนปลาย ที่รีโนเวทใหม่ให้เป็นที่พักอาศัย สนนราคารวมไม่มากมายแค่ สามร้อย ล้านกว่าบาท ซึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อยู่ตรงการตกแต่งภายในที่แสดงออกให้เห็นถึงความขี้เล่นของดาวนี่ได้อย่างดี เริ่มตั้งแต่วอลเปเปอร์น่ารักน่ารัก รูปภาพสไตล์ pop art ห้องน้ำลายจุดฟรุ้งฟริ้ง ไปจนถึงมุมโซฟาในห้องนั่งเล่น ที่เขาชอบนอนงีบและดูทีวีเลยล่ะ แม้จะไม่ได้เปิดเผยว่าหมดค่าตกแต่งกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายไปเท่าไหร่ คิดว่ามันต้องราคาแรงไม่แพ้กันแน่นอน แต่ความปุ๊กปิ๊กของเจ้าของบ้านยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเขายังติดป้ายเตือนในบ้านว่าอย่าปล่อยให้แมวออกไปนอกบ้านด้วย ในบ้านก็ว่าแจ่มแล้วนะ ด้านนอกก็ไม่แพ้กัน เพราะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำ สนามเทนนิส และสวนสีเขียวรายล้อมบริเวณตัวบ้านทั้งหมด เรียกได้ว่าร่มรื่น เรียบง่ายแต่ครบครัน ฉีกแนวโทนี่ สตาร์คที่ดูเท่ๆลุยๆในภาพยนตร์กันไปเลย ส่วนหลังต่อมาตั้งอยู่ในย่านที่พักอาศัยราคาแพง และมีความเป็นส่วนตัวอย่างแปซิฟิก พาลิเซดในลอสแองเจลิสและแคลิฟอร์เนีย ก็ไม่น้อยหน้าแต่อย่างใดว่ากันว่าหลังนี้เจ้าตัวซื้อมาในราคาประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ไม่รวมค่ารีโนเวทและเฟอร์นิเจอร์ โดยบ้านนี้มีเนื้อที่ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตร สร้างด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์โมเดิร์น ด้านในเป็นโทนสีขาว พื้นบ้านทำจากไม้เนื้อดี ในห้องรับแขกมีหน้าต่างบานเบอร์เริ่ม ที่ช่วยให้แสงส่องเข้ามาด้านใน สามารถมองออกไปเห็นสวนได้ชัดเจน รวมไปถึงสิ่งสำคัญเวลาพักผ่อนอย่างสระว่ายน้ำด้วย อีกหลังสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยก็คือมาลีบู ซึ่งเป็นย่านที่อยู่ของดาราไฮโซระดับโลกมากมาย โดยมีราคาค่างวดประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท บนอาณาเขตราวๆ สามร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์ Mid-Century Modern สามารถมองเห็นวิวชายหาดมาริบู และมหาสมุทรแปซิฟิกได้เต็มๆ โดยไม่มีอะไรกั้น ภายในเน้นตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้และหินอ่อนเป็นหลัก นอกบ้านมีสระว่ายน้ำ อ่างน้ำ และพื้นที่ริมระเบียงสำหรับนอนพักผ่อนชมวิว แก้เครียดด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่พอ เพราะเมื่อราวๆต้นปีนี้ป๋าเขาก็ได้เปลี่ยนที่ดินกว่า สองหมื่นแปดพัน ตารางเมตร ในบ้านที่มาริบูอีกหลัง ราคากว่า สี่ร้อย ล้านบาท ให้กลายเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมๆ ที่มีทั้งแพะ วัว หมู และอัลปาก้า วิ่งกันเพ่นพ่านไปหมดด้วย รวยไม่พอ รักสัตว์อีก จะน่ารักมุ้งมิ้งไปไหนกันเชียวคะ หนุ่มดาวนี่ พูดถึงสิ่งจำเป็นรอบตัวของเขาไปแล้ว ลองเปลี่ยนมาดูความชอบส่วนตัวของเขา อย่างชุดเกราะไอรอนแมนกันบ้างดีกว่า บางทีป๋าก็แอบอินไปกับบท และติดใจกับชุดเกราะซูเปอร์ฮีโร่กับเขาเหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนว่าฟอร์มจัดเต็มทั้งดีไซน์ และฟังก์ชันขนาดนี้ ทางผู้สร้างเขาก็ต้องลงทุนเป็นธรรมดา ว่ากันว่าสนนราคาชุดเกราะนี้ปาเข้าไปแล้วเกือบเกือบสิบล้านบาท แต่ระดับดาวนี้อยากได้ rare item ทั้งทีไม่ต้องเอ่ยปากให้ยุ่งยาก เพราะทางสตาฟจัดให้ในวันเกิดเขาซะเลย โดยมีขนาดเท่าตัวจริง เป็นฝีมือของดีไซเนอร์ของเกรกเทเนียส จากเว็บไซต์ อาร์ ซี ซูเปอร์ฮีโร่ ดอท คอม นอกจากความเหมือนแล้วยังเหาะขึ้นฟ้าและสามารถใช้รีโมทควบคุมทางไกล แบบเดียวกับในภาพยนตร์ได้อีกด้วย แม้จะได้มาฟรี แต่หากนึกถึงคุณค่าทางจิตใจแล้ว บอกได้เลยว่าประเมินค่าไม่ได้ค่ะ นอกจากชุดเกราะที่ได้จากไอรอนแมนแล้ว ดาวนี่ยังครอบครองของที่ระลึกสำคัญ จากจักรวาลมาเวลกับเขาด้วย จะเอาของเล็กๆน้อยๆได้ไง เพราะเขาอยากได้ตัวอักษร เอ บนป้ายค่ะคุณ ดาวนี่เลยพูดเล่นๆกับทางสตูดิโอว่าเขาอยากได้ แต่เชื่อไหมว่ามันกลายเป็นเรื่องจริง เพราะอีกสองสัปดาห์ต่อมา จู่ๆก็มีรถบรรทุกขับมาที่หน้าบ้านพร้อมกับป้ายตัว เอ ขนาดเกือบสิบเมตร มาส่งค่ะคุณ เล่นเอาเจ้าตัวเซอร์ไพรส์ตาไม่กระพริบ เพราะไม่คิดว่ามาเวลจะยกให้ แถมยังมีมูลค่าสูงเกือบเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทอีกด้วย ก็ยังว่าแหละ ตัวท็อปอุตส่าห์เอ่ยปากขอทั้งที ใครจะไม่กล้าให้บ้างล่ะ จริงไหม รายได้มหาศาลที่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ได้จากการเป็นนักแสดง นอกจากจะนำไปซื้อรถ บ้าน และของสะสมหรูหราที่ตัวเองชอบแล้ว ทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเขาได้เอาไปใช้ในการลงทุนในธุรกิจเช่นกัน เริ่มต้นด้วยบริษัทดาวนี่เวนเจอร์สำหรับร่วมลงทุนก้อนใหญ่ในบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆ ซึ่งดาวนี่เวนเจอร์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของทีมดาวนี่ที่ทำเกี่ยวกับ Entertainment Production และผลิตภาพยนตร์ ก่อตั้งร่วมกับภรรยาสาวซูซานดาวนี่ที่เริ่มในปี สองพันสิบห้า โดยเป็นการระดมทุนในแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ซีรีส์ A ชื่อว่า Masterclass ด้วยเงินประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท จากนั้นอีกไม่นาน ดาวนี่เวนเจอร์ก็ร่วมมือกับเซเลบและนักร้องชื่อดังของวงการอย่างอาเชอร์เพื่อลงทุนซีรีส์ B ให้กับบริษัทเดิม ซึ่งครั้งนี้ควักกระเป๋ากันไปถึง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพื่อใช้ในการจ้างครูชื่อดังมาทำคลิปสอนบนแพลตฟอร์ม เช่น ดัสติน ฮอฟแมน คริสติน่า อากีเรรา เซเรนา วิลเลียม รวมไปถึงเชฟฝีปากกล้า อย่างกอร์ดอน แรมซี่ เพื่อเพิ่มความหลากหลายของวิชาที่เปิดสอนด้วย และไม่นานมานี้ ดาวนี่ได้แถลงข่าวว่าเขาจะขอช่วยโลกในแบบของตัวเอง อย่างการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยหุ่นยนต์ในงานสัมมนา รีมาร์ค ที่จัดโดย Amazon เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยเน้นใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ โดยงานนี้เจ้าตัวได้เปิดเผย โปรเจกต์ที่ชื่อว่า The Footprint Coalition ที่จะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ หุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ในการลด carbon footprint หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ภายในระยะเวลา สิบ ปี และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้กลับมาดีเช่นเดิม แม้จะไม่มีการเปิดเผยว่าลงทุนลงแรงกันไปเท่าไหร่ คาดว่าต้องเป็นเงินมากมายมหาศาลแน่นอน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ